ทุกคนครับแล้วทุกคนกดไลค์คลิปนี้ไอ้บอยจะไม่ตายฮะคนดูไม่กดไลค์ให้มึงแน่นอนคลิปเนี้ยฮะ
กูไม่มีทางตายหรอก กูไม่มีทางตายหรอก
อ่ะ อ่าไหนไม่ตายใช่ไหมเอาปืนไปกิน อ้าวโอ้ย โอ้ยมึงไม่ตายได้ไง
เพราะว่ากูไม่ตายเพราะคนดูกดไลค์ไง
โอ้ยกูต้องไปรัวๆต้องตายสิวะอ้ายอ้าย เออตายจะตายไหม กูจะไม่ยอมเออเออกูยอมกูยอมแล้วก็ได้เกมกูค้างแล้วตอนนี้ ไปแล้วโอ้โหเกมกูค้างไปแล้วโอ้ยโอ้เสียงดังสินะ
สวัสดีครับผมทุกคนคือผม kyoyakunch จะได้ไหมครับ Lucky Block กันอีกแล้วนะครับทุกคนจะได้มาเปิด Lucky Block Random เซอร์
ซึ่งบอกนะครับว่า Lucky Block Random อันนี้เนี่ยคือแบบว่ามีของเยอะแบบมาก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 อ่ะเผื่อใครไม่เชื่อก็เปิดให้ดูเลยผมไม่เคยเห็นหลายชิ้นอยู่นะอย่างเช่นแบบพวกแบบปืนแล้วก็ดาบเดี๋ยวนี้แบบมีเยอะมากเลยอ่ะเราจะเปิดได้ไหมบอย
ได้อยู่แล้วเรารวย
เออ แต่ที่แน่คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่เสกแล้วนะครับเพราะว่ามีคนไม่บอกว่าเนี่ยมึงไม่ต้องเสกนะที่กูส่งไปมึงโรบอยเนี่ยมึงไม่ต้องเสกหรอกมึงจับเวลาหนึ่งทีเสกของแล้วแบบมาสู้เลยจะเปิดเพื่อนอะไรมันนึกว่าเสกของเนี่ยโอเคกันไม่เสกก็ได้อ่ะบอยคิดไงอ่ะฮะที่เราเสก
อ่ะพอไม่เสร็จก็ไม่มีของแล้วทุกคนก็มาว่าพวกผมอะไรแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ดวงได้ไงเราแบบถ้าเราได้แค่นี้เราเอาแค่นี้เสียนะน่าจะประมาณนั้นนะทุกคน
อ๋อหยอกหยอกหยอก ก็ใช่ไงก็กูบอกมึงแล้วมึงเปิดทำไมวะเสกของเสกกล่องเพิ่มก็ไม่ต่างกันหรอกมึงอะชอบเสก
<laughs> เออ เอา <laughs> เออ
ผมนั่นแหละที่โดนคนดูด่าแค่นั้นแหละ
งั้นงั้น งั้นต่อไปนี้ไม่น่าเสียทุกคนแล้วนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับไพ่ในเกมเทลเนอร์นั่นเองซึ่งตัวไพ่เนี่ยเขาจะมาจากด่านหนึ่งใจสี่คนนะบอยหรือว่าด่านเจ้าหญิงนั่นแหละนะครับใช่ไหมไอคนรู้ดี
ไพ่มันมีทุกด่าน
อ้าวด่านหนึ่งใจสี่คนอะมีไอตอนก่อนเขา
ด่านอื่นก็มี
คือว่าไอ้ไพ่ตัวนี้เนี่ยในด่านหนึ่งใจสี่คนนะครับตอนมันจะอยู่ด่านประมาณท้ายๆก็คือว่าเขาจะให้เราไปเหยียบหัวตัวไพ่นะครับแล้วก็มันก็จะตายแต่ว่าตัวไพ่นี้เนี่ยเขาจะเขาจะถือนั่นนะบอยเขาเรียกว่าไงนะหอกใช่ไหมแล้วก็มาช็อตเราตึกๆแล้วก็จะโดนช็อต
มันคือองครักษ์จริงๆตามในเรื่องแล้วมันคือองครักษ์มันเป็นองครักษ์ไว้ป้องกันอันนี้อะไรวะราชาเฮนรี่
เจ้าเจ้าหญิง อ๋อพร้อมแล้วก็เปิดกันเลยไหนจะ
โอ้โหแม่เกลือไม่ต่างกันเลย
อ๋อ มา ฮะ เดี๋ยว
เปิดก่อนได้เปรียบ
อ้าเฮ้ยบอยเออลืมบอกลืมบอกอย่างหนึ่งว่าระวังมันมีทำให้ของหายนะกูว่าอาจจะมีเฮ้ยอันนี้เราเท้าเคลียร์ทีฟอ๋อใส่เราวิ่งเร็วโหไหนมันตีรวมไหมอ่ะ
มึงโกหกกู
เฮ้ยอ้า โอ้โหเกาะเออมันสองเกาะนี่ว่ะเอ้าอะไรอ่ะอันนี้คือเปิดได้ระเบิดเหรอ
เออ
แต่รองเท้ามันก็วิ่งเร็วเกินซึ่งแบบมันมีของที่แบบเราไม่เคยเห็นหลายชิ้นมากเลยบอยแต่ป้านี่ผมจำได้เหมือนเราเคยเห็นเอ้ยเกกาสิไอ้เกสิเฮ้ย
มันไม่มี damage นะแต่มึงตายได้ไงวะ
ไม่มี damage อะไร damage ฟิตี้เนี่ยกูตบปากเลยนี่ดิ
ก็มันไม่มี damage
มันจะอันไหนไม่มีมาดิอันไหนดอกมาถ้ามีนะเนี่ยมันได้เขียนบอกอยู่ unbreakable เนี่ย damage unbreakable เนี่ยคือรอบเดียวตาย unbreakable
เอ๋เถียงเถียงสุดใจเถียงสุดใจ
อ่ะมึงจะขอร้องกูไม่ขอร้องกูดอกเข้ากระบองเพชรอ่ะ
แล้ว drop ไปเลยเดี๋ยวกูเสียงใหม่
อ้าว อ้าวอันนั้นนั่นอันนั้นอันนั้น
มึงอยากให้กูเจอมึงอยากให้กูเจอ
อ้า
เตรียมตัวกูโดนกูป่วนแน่เลยเวน
โอ้ ย ยังไม่ดับน้ำอ้า โอ้โหของก็สลับขึ้นนะเราจับของไม่ได้เยอะแล้วแม่งแบบระเบิดเยอะๆแบบของอ้ายตรงนี้มันจุดล็อบบี้เดี๋ยวบอสมันหลุดไอ้เกมดิ
ป่วน ป่วนป่วนดีนะป่วนดีนะ
อ้ายโอ้โห หนูท้อแล้วอ่ะโอ้โห emerald ไม่ได้ใช้ไม้ไม่ได้ใช้ไม้ เออโอ้โห
เฮ้ยกูเป็นได้ละ
ทำไม ทำไมกูเกลือจังวะอันนี้เป็นหมวกสายฟ้าอ้ายอ่ะอันนี้กูใส่หรือมึงปา
ฮะมึงใส่หรือเปล่า
อย่าปาเลิกปาก่อนดิเก็บดิเฮ้ยก่อนเดี๋ยวมันใส่แล้วมันกอดทอแล้วมันก็ได้ buff repair มา repair อะไรวะเหม็นส้มเลยเฮ้ยอันนี้ดาบน้ำแข็ง
อุ้ยดาบดี
ดาบ freezing เอ้ย frozen frozen เออ frozen freezing อะไรล่ะไหนขอลองดาบ frozen หน่อย นั่นดะอ้าวอ๋อบอยกูรู้แล้ว
เอ๊ะ
buff repair ทำอะไรได้คือไอ้ดาบเนี่ยคือมันตีแล้วเรือมันแตกเลยแต่กูกูมี
หืม
buff repair ไงแล้วมันซ่อมให้อ่ะเอ้าแล้วมันไม่ซ่อมหรออ๋อนี่ซ่อมแล้วอ๋อ buff repair คือนี่เองคือแบบซ่อมของในตัวแรกคือเราต้องถือของชิ้นอยู่ด้วยมา เอออันนี้ดาบ universe แล้วก็อันนี้เป็น metal universe ศูนย์ชิ้นฮะอ๋อมันเป็นที่สุ่มอ๋อคลิกก็ได้
เติมค้างเหรอ
ไม่ได้ค้างนะ อันนี้เป็นบล็อกก็คืออ๋อเป็นแร่แล้วก็คลิกขวาได้ใช่ไหม
เออ เฮ้ยกูกูกูเปิดไม่ได้อะไรสักพักแล้ว
อ๋อ ฮะค้างเหรอก็ไม่ได้ค้างนี่มาไหนลองอย่าเพิ่งตีนะเว้ย อันนี้ดาบมีแล้วอ้ายระเบิดโอ้โหกูบอกอย่าเพิ่งตีกันแม่ก็ยังเปิดได้ระเบิดเราขาดเสื้อเกราะอ่ะแล้วก็รองเท้าอ้าวเอ้ยไม่ใช่รองเท้ากางเกงไม่ได้รองเท้าได้หัวโอเคขาดแค่กางเกง ใส่แล้วถามว่าโหดไหมก็โหดนะอ่ะแล้วมันวิ่งเร็วเพราะอะไรวะออกรองเท้าอ้าวแล้วถอดแล้วบินไม่ได้โอ้ยชีวิตกู
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยบอยปืนปืนอะไรอ่ะ laser gun ฮะ อ๋อบอยบอยมึงดูได้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรนะอยู่ไหนเกิด
โอ้ค้างค้างค้างกูว่ามันมันเยอะยามันแหละ
อ่ะ บอยบอยดูนะ
รู้แล้ว
อ้า ถ้าถ้าเราเก็บได้ปะอ่ะ เก็บไม่ได้ด้วยโอ้โหบอยดูดิโอ้โห
โอ้ หันหน้าที่แรกเลยอะ
กูเห็นไฟแล้วโอ้ยโอ้โห ซีทีมึงทำอะไรเปิดได้เหรอ
กูปาแล้วกูเปิดระเบิดได้ทีที
โอ้ยทับคิวนะบอยแหลกธนูเออ น่าจะมีหลายชิ้นจัดเลเซอร์กัน <laughs> มีแต่ของที่ไม่คุ้นเคย คลิปนี้มันมาก อะไรอ่ะอุ้ยแอปเปิลอันนี้แอปเปิลอ่านไม่ออกอ่ะกินดูโอ้โหกินแล้วแค่กันไฟกับ strength ความแข็งแกร่งขอบคุณนะแต่วันหลังไม่ต้องอันนี้แร่ gem อ่ะหุยแร่ที่สวยว่ะเผื่อทุกคนอยากเห็นอ่ะผมค้าไปดูก่อนน่าจะเป็นอ้าวกูว่าสีแดงค้าแล้วเป็นสีส้มอ่ะดาบเขามีไหมอ๋อ อันนี้นะถ้าไปคลิกขวาได้อ้าวอ๋อจำผิดแต่ถ้าตีแล้วก็สายฟ้าออกหรือเปล่าวะอ่ะ
มึงตีกูกูหยุดกูกวนไม่หยุดเลยเหรอ
ไหนบอยขอลองตีหน่อยมันอาจจะเป็นสายฟ้าใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอเฮ้ยอยา ทำอะไรกูแค่ลองกูกูอยากรู้เป็นสายฟ้าใหม่นี่ดิ ทำอะไร อ๋อแล้วมันตีไกลด้วยบอยดูดิเฮ้ยบอยโอ๊ยได้ระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยบอยเอ้าเฮ้ยมันบ๊อบตีอ๋อมันถือใช่ไหมอ๋อมันถือได้บ๊อบตีไกลโอ้โห แค่นี้เนี่ยโคตรโหดเลยทุกคนผมว่าเราน่าจะใช้นะมันดีมากเลยอะเฮ้ยน่าจะรู้ผลแพ้ชนะแล้วมั้งเนี่ยอันนี้โอชั่นอัปเกรด
จำไม่ได้เวลาพูดคำที่ไหนแพ้ตลอดเลยมึงอ่ะ
อ้าวแต่กูว่าอันนี้กูมีแววอยู่นะอันนี้ดาบอันนี้
กูเป็นอมตะมึงตีไกลแค่ไหนกูก็ไม่ตายมึงบ้าเปล่า
อ้าวมึงแต่มึงโดนแล้วเมื่อกี้เราระเบิดตายนะ
กูไม่ใส่เกราะ
ก็ถอดก่อไงยังก็ต้องถอดก่ออยู่แล้ว
ถ้าก็กูแล้วถ้ากูมีบัฟอ่ะ
อ้าวกูก็อี อันนี้เอาไว้ยิงกันทุกคนผมจำได้แต่มันไม่แรง นั่นไงมันติด buff เชื้อบอย buff เลยเหรอหายใจไม่ออกเหรอ
กูเป็นอะไร
อ้า เธอจำย้ายเขาตลอดเอาแล้วตกไปหลุม
นี่เรียบร้อยมึงไหม
โอ้ยไอ้เอ็ดดิเดี๋ยวนี้ลองแต่ต้องเนื้อแต่ตัวไม่ได้นะ
แม่งกวนกู กวนกูกวนกูอยู่นั่นแหละ
เธอมีคนอื่นแล้วใช่ไหม
เออไป
อันนี้คืออะไรอ่ะถือได้ได้ buff กระโดดสูง step step เอ้ย step อ่านว่าเลยวะคำเนี่ยบอยจำไม่ได้อ่านว่าอะไรนะสแลบไม่ใช่โอ๊ยเอ้าอ๋อ
อืม สเต็ป
step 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 หรือ step
สเต็ปสเต็ปสตึบสตึบตับปัดปึ๊บ
อ่ะทิ้งไป ตอนนี้ผมน่าจะหวังแค่ของกินแล้วก็ buff ทุกคนของกินจะได้ไหมเนี่ยอันนี้เป็นครัวไอ้จอบ damage ร้อยเดียวขอบคุณนะ
กูเหลือสามสิบกล่องแล้วนะ
เออกูเหลือห้าสิบ <laughs> เร็วจัด อ่ะ โอ้โหเออมันก็ว่างหลายกล่องอยู่นะบอยเฮ้ยบอยจำรอบที่แล้วใช่ไหมที่มึงกินน้ำพิษไปอ่ะอันนี้เป็นน้ำเลือดว่ะอ่ะกูให้มึงกินหนึ่งถังกินเลือดกูดิอ่ะกูกินก่อน เป็นไรวะ โอ้โหแล้วแม่งเฮ้ยมึงเดามาเดามาเดี๋ยวนี้
มึงเป็นคนให้กูเองอ่ะกูไม่ให้
เดาก่อนเร็วๆเดา
มึงไม่กูไม่ให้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 มึงให้กูเองมึงโกนให้กูแล้วกูไม่ถูกเจอตาดอกก็ได้
เดา เฮ้ยอ้าวเออกินไปมันก็ไม่ดีมากหรอกแต่มันก็ดีอยู่อ่ะ เฮ้ยอันนี้ปีกปีกไฟใส่แล้วก็บินได้
แต่คนให้กูเลยแล้วมาทวงของคืนดูทุกคนก็รู้นิสัยมันนะครับเป็นคนยังไง
โอ้ กูกูให้กินไม่ได้เก็บไว้แต่กูไม่กินอ่ะเอ้ย
อ้าวก็กูไม่ก็กูมึงให้กูแล้วกูก็กินของกูก็ปะวะ
เออก็กูบังคับมึงก็ว่าเป็นของกูของกูของกู
อ้าวแล้วไม่ยุ่งอะไรมึงเป็นคนได้แล้วอ่ะเป็นคนยังไงวะเองอ่ะเองเป็นคนยังไง
ไอ้นี่จ้าจ้า
พ่อแม่สอนมายังไงวะ
แต่นี่ใส่แล้วมันตัวทอทุกคนนะผมใส่ปีกเบี่ยวแล้วกันเพราะมันบินได้ มา
โอ้ชิต
อุ้ยอีกที จะหมดแล้วสามเจ็ดเออจะหมดอะไรเลยตั้งเยอะ อันนี้ตีศูนย์โคล่านทุกคนแต่ว่าอันนี้ถือแล้วมันจะได้ buff recall กับ strength ไม่น่าเอาอันนี้กางเกงม่วงครีเอทีฟอ๋อเที่ยวได้อันนี้เราเที่ยวได้มารองเท้าโอเค มาจะหมดนะอ้าวกูพูดไปหลายกูพูดไปเมื่อกี้ไปกูลืมว้ายโอ้โหอะไรอ่ะแอนแอนแหลกเขาบอกว่าเขาจะ kill ทุกอย่างบนโลกนี้เขาบอกว่าจะฆ่าทุกอย่างบนโลกนี้อะไรเนี่ยอ้าวมันโดนสูงเนี่ยอ๋อเพราะกางเกงใช่ไหม เออแล้วแม่งก็ใช่จริงเลยนะกูถอดไอ้กูทิ้งไปเลยอันนี้ random potion อันนี้เป็น water breath นะครับทุกคนหายใจได้ หายใจใต้น้ำ มาเดี๋ยวนี้เปิดให้ก็ได้อันนี้เปิลนี้เราก็มีแล้วที่เราได้มาตอนแรกเสี่ยงโชคได้เป็น emerald โอ้ยมึงคิดเหมือนกูไม่บอยของมึงเยอะแยะแต่มึงให้กูกี่แบบให้แบบจิ๊ดเดียวของส่วนหนึ่งของ lucky block เนี่ยมึงเข้าใจไหมฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย อันนี้เนยโอ้โห มึงไม่บอกว่าเนยกูมองเป็นเหล็กอะเนี่ยมึงดูเสื้อกูที่กูใส่ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกคือเนย butter เอาอะไร มันตกที่สูง
ไม่ครับ
<laughs> มันคือเหล็กเนี่ยไอ้ตรงกลางที่มันเป็นแร่เนี่ยเขาบอกมันคือเนย butter <laughs> ไอ้
มันมันก็ไม่ใช่เหล็กไงก็คือเนยไงมึงแค่ได้มองไม่ออก
จ้าจ้า อันนี้กล่องมีอะไรอยู่ข้างล่างวะกับดักเหรออ๋อเป็นบล็อกมึงเปิดกล่องยังบอยข้างล่างมันมีกล่องเลยนะไอ้ข้างในอ่ะ
แมวไม่เปิดเกียร์
อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเปิดของมันนี้มาเผื่อมีของดี แป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดดูให้ เอ
เอาเวลาไป่ไปขอตัวเองให้เสร็จก่อนเฮ้ย
อ โอเคมีกระดูกเฮ้ยไดนาไมต์ลุยอย่าปานะอันนี้กรง spawn เป็นหมูอ๋อบอกว่าอย่าปากูเสียกล่องเลยโอเคไม่เสียเฮ้ยแล้วกล่องนี้ได้ของดีนะ ดาบเอ่อ ผมน่าจะใช้เนี่ยทุกคนจริงๆอันนี้คือสุดๆแล้วที่ผมถือเอออันนี้แร่เขียวบอยโอ้ยไอ้บอยแร่เขียวนี่ได้ยังฮะเนี่ย ได้ยัง
ได้แล้ว
มันมันดีไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่บอก
อ้าวอันนี้ใส่แล้วก็โอ้โหแต่มันบินไม่ได้ทุกคนอ่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันแร่เขียว บอยไม่มีทำใช่ไหมคุณแร่ให้หน่อย
ไม่เอากูกูว่าค่าของกูปะวะ
อ่ะอ๋ออ๋อไม่ต้อง เออ กูมี pickaxe เพราะ pickaxe กูเป็นขุดช้าไง อ่ะจะหมดแล้วว้ายไฟหนึ่งโยก เพชรทองถ้าเราทำให้แรกเหมือนเดิมได้นะคือบอกแล้วว่าเราเสกได้ทุกอย่างเพราะแบบเราได้เพชรทองเยอะมากคลิปเนี่ยแต่ไม่เสกนะต่อไปนี้ไม่น่าเสกแล้วกูโดนด่าบ่อยแล้วเนี่ยไอเสกของเนี่ย โอ้ยระเบิดเออโอ้ยโดนระเบิดกูจะตายแล้วกูจะไปสู้ไอ้บอยวะเนี่ย อืมแต่ว่าตอนสู้ไก่บอยบอยมันต้องว้าวผมไม่แน่อืมลาลาลาใช่ไหมบอยฮะ
กูเคยว้าวด้วยเหรอกูเคยเต้นกับ Minecraft ด้วยเหรอ
เว้ยไอ้บอยนีออนปืนนีออนปืนนีออนไปคาด เปล่าเป็นไรอ่ะ
มึงว่าไงมากวนกูเลยไงวะ
มันมันเป็นไรไหมถามตอบก่อนเป็นไร
ไม่เป็น
อ้าวกระสุนหมดโอ้ยปืนกากเฮ้ยปืนเทสเปล่าโอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ่าอันนี้เป็นแร่อ่ะหมดแล้วทุกคนอันนี้เป็น love เฮ้ยบอย buff love เขารักเธอนะดูนี่ก่อนนี่นี่ดูนี่ก่อนนี่นะที่ความรักที่เขามีให้เธอดูนะฮ่าเยอะเท่านี้เลยแล้วเธอมีเราเท่าไหร่อ่ะอ่ะ มึงทำแบบนี้ก็
ไม่ต้องการไม่ไม่ต้องการ
โอเค โอเคไม่ต้องการไม่ต้องการลาลาลาอารมณ์ดีเพราะคลิปนี้อืม คลิปนี้ยังไงดีนะ ฮะบอย ยังไงอ่ะ
กูชอบจังเลยเวลามึงมึงคิดว่ามึงจะชนะแล้วคนดูเม้นด่ามึงอะกูชอบมากเลย
อ้าวอ่ะก่อนนี้ดีกว่าโอ้
สงสัยจะได้เห็นคลิปนี้โน่นไหนของมั้งเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เองแหละไอ้ฮี อ้าวแต่บินไม่ได้อ่ะ อ้าวแป๊บนึงนะผมน่าใส่กรอบบัตเตอร์บินได้เออโอเคมาแล้วก็ปืนมาตรงนี้ แล้วก็ potion แล้วก็ buff อันนี้อ่ะหมดแล้วมาทุกคนตอนนี้พวกเราก็เสกบอสเสร็จแล้วมาบอยกิน buff เลยจ้ะซึ่ง buff เนี่ยอ่ะผมกินแค่สามขวดแล้วกันเอ้ยสองเอ้ยสามขวดแหละเอออ่ะ โอ้โหกินแค่สามขวดยังขนาดนี้อ่ะแล้วก็ buff ถังละไอ้
โอ้ย
buff เลือดไปสักนิดนึง
โอ้ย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 กินอย่างเดียวก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย
อ๋อเหรอ
บ้าแล้ว
อ่ะมาบอยมาสู้อย่างที่มาสู้กับบอสไพ่ในเกมเทลเนอร์
เอาละ
อ่ะพอมาลุยเลยกูว่ากาก โอ้โห
เนี่ยตีเชนนี่ตีทำไมมันลอย
เอาแล้วกูจะรู้เหรอ อ่ะอันนี้ลงมาแล้วโอเค
เอามาละ
อ่ะมาไหน โอ้โหโคตรกากเลยมาบอยขอขอรอปืนนี่ยิงก่อนปืนเลเซอร์กันมา
เอ้า โอ้ยแหลกชิบหายกูหันหน้าออกละ
ปึ๊บ ดอกเดียวนี้ตายเพราะเขาคือไพ่เออตายจริงเอ้าไม่ตายฮะหู หูตีแล้วฟ้าผ่าเขาหรือกูวะอ๋อกู โอ้ย โอ้โห โอเค
สุดเจ๋งสุดจ้าบสุดจีไปดิโจ้
อ้าว ธนูนี่กูมีกูว่าลืมใช้นี่หว่าอ๋อยิงไม่ออกไม่มีธนูน่าจะกาทุกคนมาครับต่อไปสู่ของเรามากินบ้าไปจับบอยอืม
ยังไงครับจะถอดกรอบไหมหรือไงฮะ
ถอดถอดจะค่อยถอดแล้วกันใส่ก่อนแป๊บนึงนะ พร้อมใช่ไหม
อืม
มาพร้อมแล้วมาเลย อ้าวอ้าวลอย
วายโดนถอนถอนหนอโดนถอนหนอ
เฮ้ย สะท้อนเหรอ
โดนสะท้อนอีกแล้วเหรอตีกูสะท้อนตัวเองเหรอหรอ
อ๋อ อ่ะบอยหยุดหยุดหยุดอ่ะถอดของเลย อ่ะถอดก่อนเลยอ่ะพร้อมแล้วมาเลย ไหนวะ
มึงล่องหนมึงคิดว่ามึงจะหาเจอไงวะ
ลองหัวเลยกูถือดาบอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะอ่ะผมเห็นแล้วเออเสมอจริงด้วย ไหนอะ
เอ้ยดีใจแทบตายดีใจแทบตายเลยแค่เสมอเว้ย
ตีกูดิ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะชนะอ่ะบอก
เว้ยมันเจ็บมันใจเลยมันใจเลย
มึงเดี๋ยวแป๊บนึงมึงได้บัฟอะไรเหรอฮะอ๋อเบอร์คือ
กินแค่กินแค่เดี๋ยวก็ชนะแล้วครับไม่รู้มึงกินอยู่หรือมึงหรือ
อ๋ออ่ะบอยบอยถืออยู่ไหนอ่ะบอยเนี่ยมึงลองถือนี่ดูที่กูตอบให้มึงอ่ะมึงก็จะเข้าใจว่าพันถึงแบบกูมั่นใจว่าชนะกับมึงอ่ะมึงเข้าใจหรือยัง ฮะ
มั่นใจเลยก็ไม่ก็ก็แค่กอดแดงกูว่าทำได้มึงตื่นมึงมั่นใจเลย
เออ คือคือมาถือนี้แล้วแบบมันแบบมันแบบมันได้ก่อได้แล้วก็ก่อเอ็นชาร์แล้วก็ตีไกลไงเออนั่นแหละถึงคือแบบกูถึงบอกว่าไงคิดนี่กูชนะมึงแต่ว่าถ้า
มึงลองไม่ถือมึงก็เพ
เออแต่สมมติมึงไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์ก็คือมึงแพ้กูถูกไหมแฮมเบอร์เกอร์ที่กูกินไปอ่ะที่มึงได้มา
ไม่กูกูก็ไม่ยังอื่นอยู่
อ่ะอันไหนอันไหนอีกไหนดอกมาดิ
หายอ๋ออ๋อหายไปแล้ว
เอาอะไร อะไร
หายไปแล้ว
อ๋อยาอะไรเนี่ยเอาโห แต่ยาที่ป้าแล้วหัวใจหายโดนตีแล้วกูตายเลยเอาว่าไอ้บอลชนะเพราะแฮมเบอร์เกอร์ทุกคนเอ้ยเสมอเพราะแฮมเบอร์เกอร์แล้วผมก็เสมอเพราะผมได้ไอ้นั่นมาเขาเรียกว่าไงนะ spear เออนั่นแหละโอเคหอกนั่นแหละทุกคน
เปียอะไรคาถา
เออส่วนบอสแล้วก็ชนะมาแล้วทุกคนหึงของโหขนาดนี้ก็ไม่แปลกหรอก lucky block แม่งโหดชิบหาย
สำหรับคลิปนี้เหรอใครชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้า bye